ได้เวลาคุยนอกกรอบ by News Indie
New Sydney
กับดร. X ภัคพลอนุฤทธิ์และผมดร.เหม่งวรพฤษเรืองจรัสครับเรื่องราวของปรากฏการณ์โลกนั้นกำลังเกิดขึ้นโลกกำลังจะเปลี่ยนแปลงแล้วหลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนได้เป็นผู้ชนะครับว่ากันว่าจิ๊กซอว์ตัวใหม่ของโลกกำลังเกิดแล้ว
เกิดแล้วครับ
ครับซึ่งจิ๊กซอว์ตัวนี้ต่อภาพอย่างไรนะครับในแง่ของรัฐศาสตร์ต่อภาพอย่างไรในเชิงของมิติของเศรษฐกิจและต่อภาพมาถึงบ้านเราอย่างไร
ครับ
คืนนี้เราประมวลภาพเราคุยกันตรงนี้ครับ เรื่องของการเข้ามาของโจไบเดน ก็เรียกว่าคว่ำทำไปแบบใจหายใจคว่ำเหมือนกันนะ
ครับทีแรกก็ลุ้นกันมาก่อนเลยนะฮะว่าคะแนนขึ้นคะแนนลงยังไงนะฮะทีแรกโอ้เขาก็ตกใจเหมือนกันนะว่าคนจริงๆคนก็ให้ทรัมป์เยอะเหมือนกันนะฮะ
ครับ ครับ
สองผู้ลงเลือกตั้งคราวนี้สร้างประวัติศาสตร์โลกเลยนะครับได้คะแนน
ครับ
popular เนี่ยสูงนะครับ
มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกัน
มากนะครับคือทั้งสองคนเนี่ยชนะคือมากกว่าสมัยฮิลลารีมากกว่าสมัยโอบามาแล้ว
ครับแต่สิ่งที่เขานับกันคือนับ electoral vote
ครับ
ใครได้มากกว่าคนนั้นก็ถูกโหวตได้เป็นประธานาธิบดีก็ชื่อของโจไบเดนนะชัดเจนถึงแม้ว่านี้ทรัมป์เองยังไม่ประกาศความพ่ายแพ้แต่ว่าคงจะไม่มีอะไรพลิกแล้วโจไบเดนขึ้นมาเปลี่ยนแปลงอะไรในโลกนี้บ้างเป็นจิ๊กซอว์สำคัญโจไบเดนว่ากันว่านะครับผมรวบรวมข้อมูลมาไปศึกษามาไปแอบอ่านไปฟังกับผู้รู้กูรูเขาบอกอย่างนี้ครับอาจารย์เขาบอกว่าพอโจไบเดนมาเนี่ยท่าทีของอเมริกากับจีนเปลี่ยน
ครับ ครับ อืม
ต้องเปลี่ยนแน่นอน
ต้องเปลี่ยนครับ
เพราะว่าดูเหมือนว่าชายวัย78จะ80เนี่ย
ครับ
กับชายที่เป็นนักธุรกิจทำใจร้อนเนี่ยจะคิดในมิติของจีนแตกต่างกันสุขุมคัมภีรภาพมากขึ้น
อ่า โดยจิตวิทยาแล้วเนี่ยใครที่ถูกคัดเลือกเข้ามาก็ต้องทำนโยบายให้มันต่างจากคนที่แล้ว
ครับ
คือใครที่ ยี่คนที่แล้วมาก่อนเนี่ยไม่ว่าอะไรก็ตามคนนี้ก็ต้องทำอะไรที่อาจจะไม่ได้ตรงชัดเจนแต่ว่าตรงกันข้าม
ครับ ทำดูเถื่อนก็ต้องอันนี้ก็ต้องซ้อมลงไป
อ่าครับ
เพื่อที่จะทำให้เป็นมีความแตกต่าง
ครับ
นโยบายอเมริกันกับจีนเขาว่าจะต้องซอฟต์ลงจีนกับอเมริกาจะเจรจากันง่ายขึ้น
แต่จะ soft ลงจริงหรือ บางทีมันอาจจะเป็นว่าแทนที่จะยิงทางตรงอาจจะอ้อมไง
ครับคืออย่างทรัมป์เนี่ยเขาคิดอะไรเขาพูดอะไรเขาตรงๆลุยลุยถอยคือถอยแต่โจไบเดนอาจจะใช้วิธีการทางการทูตการเจรจาแบบอ้อมค้อมก็ได้แต่ความรุนแรงของเนื้อหาอาจจะยังไม่เปลี่ยน
ครับ อ่า ครับ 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 ใช่คราวนี้เราจะมาคุยวิเคราะห์ดูอะนะฮะอ่านกลยุทธ์ดูว่าเอ๊ะถ้าเขาจะอยู่ดีเขาจะ
ครับ ครับ
จูบปากจีนแล้วไม่ทำอะไรเลยเหรอ ก็คงจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วจีนนี่คือแน่นอนครับว่าเศรษฐกิจสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ยังมีอำนาจอยู่
ครับ ครับ
ภัยคุกคามอย่าง หนักเลยคือเทคโนโลยี
ครับโอ้จีน
จากที่อเมริกา
จากอเมริกาสมัยก่อนนำเทคโนโลยี
นะฮะ ครับ
ตอนนี้จีนมาแล้ว
คำว่าเทคโนโลยีไม่ใช่ฮาร์ดแวร์แค่นั้นไง
ครับ
มันเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ด้วย เป็นเรื่องของแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มอย่างเงี้ยนะฮะไอ้ digital economy เนี่ยจีนนี่คือพิสูจน์แล้วโอ้โหยิ่งใหญ่มาก
ครับ ซึ่งใครจะไปรู้ไอ้ TikTok เต้นกันธรรมดาธรรมดาวันนี้โอ้โหมันบูมมากในโลกนี้
ครับ อเมริกาคนใช้เยอะที่สุดในอเมริกา
ครับ
นะฮะเป็นโอ้โหถ้าจำไม่ผิดนี่หลายร้อยอะ200หรือ400ล้าน account
ซึ่งอันนี้มาจากคนจีน
คนจีน
จีนเป็นคนคิด
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นแล้วท่าทีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้จะเกิดขึ้นเดี๋ยวลงรายละเอียดครับแต่เขาบอกว่าพอโจไบเดนมาเขาให้ไปดูที่ อินเดีย
เออ
ดูว่าเขาบอกว่ามีการประเมินว่าความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกากับอินเดียนั้นจะแนบแน่นมากขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าอเมริกาต้องการให้อินเดียนั้นมาช่วย เป็นตัวคานอำนาจจีนไปเป็น
ครับ
buffer เพราะว่าต้องบอกจริงๆว่าในส่วนของจีนกับอินเดียก็มีปัญหากระทบกระทั่งกันบางส่วนโดยเฉพาะเรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่องของ
ครับ
ชนกลุ่มน้อยตามชายแดน
ถ้าเรามาย้อนความทรงจำกันนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
เราพักเบรกไป4ปีก็คือมายุคทรัมป์นะฮะอเมริกากับจีนก็ไม่ได้
อืม
ไม่ใช่ไม่ได้มาคืบหน้าขึ้นนะฮะก็เป็นเพื่อนในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเราจำได้เนี่ยโอบามา
ครับ อืม
วันที่โอบามานี่น่าจะ สละอำนาจมั้งหมดอำนาจแล้วนะครับ จัดงานเลี้ยงพิเศษเลย
ครับ
จัดดินเนอร์พิเศษ
ให้กับ
ให้กับรองประธานาธิบดี คือโมดีตอนนั้นเป็นรองประธานาธิบดีเป็น Vice President
ครับ
นะครับ ตอนเนี้ยขึ้นมาเป็น President แล้ว
อืม
นะฮะนั่นคือพรรคเดโมแครตถูกไหมนะครับแล้วก็ตัวไบเดนเองนะฮะก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับอินเดียเช่นกัน
ครับ อืม
ก็คือเดโมแครตมีสายสัมพันธ์ที่ดี
ครับ
ดังนั้นเนี่ยไบเดนมาปั๊บเนี่ยแน่นอนครับจะแน่นแฟ้นมากขึ้น
ครับ
นะฮะและทีนี้เนื่องจากความเป็นมิตรเนี่ยเป็นเพื่อนกันกับอินเดียเนี่ย
อืม
อินเดียเนี่ยฮะก็ไม่ได้ถูกกับ จีน
ครับ มีพรมแดนติดกันบ้านติดกันนะว่าอย่างนั้นน่ะก็กระทบกระทั่งกันบ้าง
<laughs> บ้านติดกันนะฮะ กระทบกระทั่งกันบ้างนะครับ
อาจจะมีการไปตัดกระถินริมรั้วกันบ้างไปขโมยกระถินริมรั้วกินกันบ้าง
ใช่
ถ้าเหมือนไปเปรียบเทียบกับสมัยบ้านเรา
เปรียบเทียบกันแต่ทีนี้เนี่ยเนื่องจากอินเดียเขาก็เคยคิดว่าเขาก็เคยเป็นมหาอำนาจเหมือนกัน
เอาแน่เหมือนกัน
เขาเป็นประเทศใหญ่เหมือนกัน
พลเมืองก็ไม่น้อยนะพันกว่าล้านเหมือนกัน
ครับทีนี้เนี่ยแต่ว่าแสนยานุภาพเนี่ยเขาก็ต้อง show off กันนะ
อืม
ว่าโอ้โหในโรงรถฉันมีอะไรบ้าง
ครับ
โรงรถฉันมีปืนใหญ่มีนู่นมีนี่ใช่ไหม
อืม
แล้วทีนี้ถ้าเทียบกันเนี่ยฮะงบประมาณของกลาโหมของจีนเนี่ย
ครับ
น่าจะถ้าจำไม่ผิดเนี่ย140,000หรือ180,000กว่าล้านดอลลาร์ต่อปี
ดอลลาร์สหรัฐนะครับไม่ใช่บาท
สหรัฐ ฮะ
ก็เอาง่ายๆคือเอา33ไปคูณ
ใน ในขณะที่ อินเดียใช้เพียง60,000กว่าล้าน
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นหอกข้างแคร่กันเหมือนกัน
ครับ
ดังนั้นเป็นไปได้ครับที่อินเดียเนี่ยจะกลับมาเป็นเพื่อนเฮ้ย you
อ่า
เอมเอมไอ้นี่นะ you คุยกับจีน you ต้องคุยแบบนี้นะเพื่อที่เราจะได้ประโยชน์ทั้งสองฝั่งด้านในนะ
อ่า อีนี่ฉันจะให้ฉันทำอะไรอเมริกาก็บอกฉันเดี๋ยวฉันจะช่วยอเมริกายังไงก็ดูแลฉันกับจีนหน่อยก็เป็น
ฮะ ฮะ อืม โอ้ได้เลยเพราะว่าเราก็จะเป็นฟอร์มจูบปากกับจีนนั่นแหละแต่ว่า
อ่า
you เนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าจะช่วยกัน
อยู่ เป็นมิตรแท้มากกว่าอยู่เป็นเพื่อนใกล้ชิดมากกว่า
you เป็นมิตรแท้มากกว่า เพราะฉะนั้นก็จะมาดูว่า I จะทำยังไง
อันนี้คืออเมริกากับอินเดียเขาบอกว่าดูลึกๆลงไปญี่ปุ่นกับอเมริกานี่แนบแน่นนะตั้งแต่สมัยสงครามโลกเพราะว่าอเมริกาไปตั้งฐานทัพอยู่ในญี่ปุ่น
ครับ ก็ ครับหลังจากสงครามโลกที่สองไงแล้วทีนี้เศรษฐกิจไม่ขยับฮะ
ครับ อืม
นะฮะอย่างหนึ่งเลยเนี่ยเขาทั้งโลกถามว่าอายุ อ่า มันเป็นช่วง Nix ไง New
ครับ
Newly industrialized country ประเทศเศรษฐกิจใหม่
Yes. อืม
ซึ่งอเมริกาออกมาป่าวร้องให้ทั้งโลกแบบลืมสงครามลืมสงครามโลกเถอะเรามามุ่งหน้ากัน
อืม
ซึ่งตอนนั้นทั้งโลกก็บอกอะไรอยู่อะ
อ่า
ลองจับมือกลับมาจับมือกับญี่ปุ่นใหม่ให้ดูหน่อยดิ
อ่า
เขาก็เลยมาจับมือกันนะครับ
มาสร้างระบบเศรษฐกิจของญี่ปุ่นใหม่หมดเลย
ใช่สร้างโรงงาน โรงงานมาสด้าโรงงานรถยนต์นะฮะก็มามาสด้ากับฟอร์ดมาจับมือ
ครับ อืม
แล้วก็ธุรกิจหลาย ๆ อย่างนะครับนับตั้งแต่นั้นมาแหละก็คือโอ้โห เศรษฐกิจนะที่อยู่บนพื้นฐานประชาธิปไตยมีจริงนะครับไปลามกันไปจนถึงที่เบอร์ลินวอลหาย
ครับ อืม
นะครับกำแพงที่แบ่งแยกเยอรมันตะวันตกตะวันออก
ครับ เรียกว่าไอ้เรื่องลัทธิการเมืองถูกเศรษฐกิจไปก่อน
ครับ แล้วก็โซเวียตยูเนียนสหภาพโซเวียตถึงก็ล่มสลายครับนะฮะโดย agenda ระหว่างญี่ปุ่นกับอเมริกา
อืม ล่มสลาย ครับ นี่ เพราะฉะนั้นเรียกว่าความสัมพันธ์แนบแน่นอเมริกากับญี่ปุ่นเนี่ยมีแนบแน่นแน่นอนแต่ว่าญี่ปุ่นกับจีนเนี่ยมีปัญหาทะเลาะกันที่ทะเลจีนใต้
ครับ
เรื่องแย่งหมู่เกาะกันอยู่ซึ่งที่ผ่านมาอเมริกาก็เหมือนดูเหมือนมีท่าทีอยู่ข้างญี่ปุ่นแต่เขาบอกให้จับตามองนะครับว่าอาจจะเป็นไปได้อเมริกาอาจจะลดท่าทีลง
ครับ อืม
ในการสนับสนุนญี่ปุ่นคือปล่อยให้ญี่ปุ่นคุยกับจีนเอาเอง
ครับ
อเมริกาถอยออกมานิดนึงแต่เรื่องความสัมพันธ์เรื่องอะไรก็ยังมีอยู่แต่ว่าถอยฉากออกมาเพื่ออะไรเพื่อทำให้จีนรู้สึกว่าอเมริกานั้นเป็นกลาง
ครับ
และที่สำคัญเขาบอกให้จับตามองรัฐบาลของทรัมป์ไม่3-4 เดือนที่ผ่านมามั้งอาจารย์ถ้าอาจารย์จำได้ไปประกาศบอกว่า เอ๊ะ ที่เกาหลีใต้เนี่ยทำไมมีทหารอเมริกันตั้งฐานทัพอยู่ต้องเยอะ 28,500 คนที่รัฐบาลอเมริกันต้องเอาเงินจ่ายเพื่อไปคุ้มครองเกาหลีใต้จากเกาหลีเหนือ
ใช่อืม
เพราะฉะนั้นเกาหลีเหนือ เพราะฉะนั้นเกาหลีใต้ควรจะต้องจ่ายตังค์ให้รัฐบาลอเมริกันด้วย
ครับ
นี่คือเป็นประเด็นหนึ่งที่ทรัมป์เคยพูดไว้เขาว่าท่าทีของลักษณะแบบนี้โจไบเดนต้องมานั่งคุยใหม่
ว่านั้นว่าจะเดินต่อยังไง
จะเดินต่ออย่างไรแต่เขาบอกว่าท่าทีแบบนี้น่าจะ soft ลงไปเพราะว่าในส่วนของอเมริกันคงจะไปคุยเรื่องแบบนี้กับในส่วนของเกาหลีใต้แบบนี้
ครับ ครับ
แต่อันหนึ่งที่ต้องจับตามองคือเกาหลีเหนือ
ใช่
ที่ผ่านมาทรัมป์เองนั้นไปเจรจากับ คิมจองอึนถึง3 ครั้งนะเรื่องของการที่จะเจรจาลดอาวุธนิวเคลียร์แต่ว่าไม่สำเร็จไปเจอกันด้วยนะ
ครับ ครับ ไปเจอกันด้วย
แต่ก็บอกว่ามีการประเมินว่าคราวนี้โจไบเดนคงจะต้องมีวิธีการเจรจาที่ soft ลงไป
ครับ
ที่จะให้สุดท้ายแล้วเนี่ยเกาหลีเหนือยอมมาฟังแล้วก็ยอมที่จะลดอาวุธตัวเองลงแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าไม่ยอม อเมริกาก็คืออเมริกา
ครับ
ถ้าสุดท้ายเจรจาแบบนิ่มนวล soft ๆแล้วไม่ยอมก็ใช้ไม้แข็งอีกเพราะว่าการกดดันทางการค้าเหมือนที่อาจารย์บอกกดดันอะไรไม่สู้กดดันทางการค้ากดดันเศรษฐกิจ
ครับ ใช่ คือเดี๋ยวนี้เขาไม่อันนี้แล้วนะฮะโอ้จะเกิดสงครามไหม
ครับ
ถ้ายิงนิวเคลียร์ทีก็ตาย
อืม
ยิงนิวเคลียร์เนี่ยฮะ ถ้าเกิดมันจะตายทั้งประเทศเนี่ยประเทศอื่นจะโดนด้วย
อ่า
ยากครับที่ว่าจะให้ทั้งประเทศตาย
ผลกระทบของนิวเคลียร์มันโอ้โหมันจะไปทั่วโลก
ครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะทำให้ประเทศหนึ่งประเทศหนึ่งตายได้คือเรื่องของตัด สิทธิทางการค้า
ตัดสิทธิการค้า
เช่นว่าตั้งโควต้า tariff นะฮะ
อ่า
เช่นสมมุติว่าเขาต้องการสินค้าบางอย่างต้องการหมู
อืม
ฉันไม่ให้หมูไปเลยกับประเทศเนี้ยไม่ให้ข้าวโพดไปเลย
อืม ปิดกั้นทางการค้าไม่ให้เข้าไปสินค้า
ใช่แล้วถ้าเข้ามาภาษี70%
โอ้โหตายทีเดียว
แค่นี้ก็ตายทั้งประเทศ
ไม่ต้องเอาใช้อาวุธหรอก
<laughs> ไม่ต้องมายงมายิง
เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นประเด็นที่เรื่องของสงครามธุรกิจจะเข้าไปเกี่ยวกับสงครามทางการค้า
ครับ ครับกระสุนเศรษฐกิจเนี่ย มัน impact สูงกว่าไอ้กระสุนปืน
ครับและภาพอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าถ้ามาดูในแง่ของนิวซีแลนด์ในออสเตรเลียเนี่ย ความสัมพันธ์ของอเมริกากับนิวซีแลนด์ออสเตรเลียเนี่ยซึ่งนิวซีแลนด์และออสเตรเลียเนี่ยเขากำลังรณรงค์หรือว่าส่งเสริมสร้างภาพตัวเองเรื่องของสิทธิมนุษยชน
ครับ
ค่อนข้างเยอะ
ครับ
อันนี้อเมริกาเองต้องมาสนใจตรงนี้เยอะ
ใช่ เพราะจากที่ในยุคของทรัมป์เนี่ยต่อต้านทุกอย่าง
ครับ อืม
นะฮะเขาแปลความคำว่า America Great Again แปลว่าเขา great แต่ชาติอื่นต้องลง
อ่า
แต่ในขณะที่อย่างนิวซีแลนด์อย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้มีเปิดโควต้าให้คนต่างชาติเข้าไปทำงาน
ครับ
ซึ่งสมมติถ้าเกิดไปตอนนี้ถ้าไปเว็บไซต์นะฮะของนิวซีแลนด์แล้วมานิวซีแลนด์เลยเขารับคนต่างชาติเข้าไปทำงาน
อืม
ด้านเทคนิคหน่อย
อืม
เยอะหน่อย แต่ว่าเขาเปิดจากทุกชาติเลยนะ
ครับ
และเป็นเว็บไซต์ของรัฐบาล
อืม
งานเนี่ยไม่ใช่เอกชนนะฮะ
อืม
แต่ว่ารัฐบาลนิวซีแลนด์เนี่ยเชิญชวนให้ชาวต่างชาติที่มีคุณสมบัติเนี่ยเข้าไปทำงาน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย สืบเนื่องจากทรัมป์เนี่ยซึ่งทำตรงกันข้าม
ครับ
คราวนี้เนี่ยในเชิงไบเดนจะทำยังไง
อืม
คุณจะต้องโปรโมทในเรื่องของสิทธิเสรีภาพเป็นประเทศที่เปิดไม่ใช่ประเทศที่ปิด
อืม ครับฟังแล้วดูดีหมดเลยทั่วโลกเองก็จะได้ผลของนโยบายของโจไบเดนที่ประเมินว่าน่าจะออกแนวนี้คำถามก็เลยถามแล้วเมืองไทยเราอ่ะ
ครับ
เราจะได้อะไรหรือว่าเราจะเสียอะไรท่าทีของอเมริกาต่อเราจะเป็นอย่างไรท่าทีของเราควรจะเป็นอย่างไรต่ออเมริกาบ้างอาจารย์มอง
ครับ เรื่องแรกเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องที่เราเรียกว่า intellectual property
อืม
ก็คือทรัพย์
สิทธิ
สินทางปัญญานะฮะอันนี้แน่ๆเลยที่เขาต้องต่อตรงนี้ขาดหายไปในยุคทรัมป์
ทรัพย์สินทางปัญญาครับ อืม
จำได้ไหมในยุคของโอบามาอย่างเงี้ย
ครับ
หน่วยแม้หน่วยงานต่างๆหรือการที่ไปล่อซื้อ ใครที่มาละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ย
ครับ
เยอะมากในเมืองไทยเกิดจากยุคนั้นนะครับ
อืม อืม
สินค้า สิน4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นนะฮะเราไปตามตลาดนัดเราจะเห็นเลยว่าของก๊อปปี้เยอะมาก
ครับ
นะฮะของก๊อปปี้จากประเทศเพื่อนบ้านนะฮะชุด กีฬาชุดปั่นจักรยาน
โอ้สารพัดไปเดินมีทุกอย่าง
โอ้โห มีทุกอย่างตรงเนี้ยไม่มีใครมา จับมาเรียกร้องตรงนี้เลยเขาจะต้องกลับมานะครับหรือแม้แต่กระทั่งซอฟต์แวร์นะ
อืม ครับ อืม
ในยุคของโอบามาเนี่ยมีการในเมืองไทยเนี่ยมีการฟ้องจับซอฟต์แวร์ของอเมริกันเนี่ยนะที่ละเมิดก็คือแผ่นผีอย่างเงี้ย
ครับ
พวกแผ่นผีพวกโหลดแอปผีเนี่ยฟ้องกันเป็นหลากหลายพันล้านครับ
อืม
มหาวิทยาลัยเองเนี่ยนะฮะในบางแห่งเนี่ย รู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยไปสนับสนุนให้ นักศึกษาปริญญาโทเนี่ย
ครับ
ใช้แอปที่ไม่ใช่ลิขสิทธิ์
อืม
ปรากฏว่าฟ้องไป25 ล้านก็มี
ครับ ภาพการนึงสมัยโอบามาก็หายไปสมัยทรัมป์ทรัมป์ไม่สนใจ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้จะกลับมาแล้วว่าโจไบเดนจะกลับมา
เนี่ยอเมริกา back แล้วนะเขา
ครับ
back มาแล้วนะตอนนี้เขากลับมาแล้วเพราะ ฉะนั้น
Great again
เนี่ยเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาแน่นอนนะครับ
ครับ ครับ มีเรื่องอื่น
ต่อมานะฮะต่อมาเป็นเรื่องของเขาจะโปรโมทนะครับ Made in America
อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ืม
เขาเรียกว่า country of origin image นะฮะภาพลักษณ์ของความมีคุณภาพ
ครับ อืม
ของสินค้าที่อันดับหนึ่งเนี่ยของโลกเนี่ย
อ่ะ
made in America เนี่ยจะต้องกลับมา
ย้อนกลับไปคราวก่อนที่เราคุยกันว่าในโครงสร้างของเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยจะลงมาสนใจในตัวของประชาชนมากขึ้นรากหญ้ามากขึ้นซึ่งคนพวกนี้คือคนที่จะผลิตสินค้านี่แหละ
ครับ ใช่
Made in America เนี่ยออกมาส่งออกมาขายข้างนอก
ตาม หลักของเดโมแครตเลย
ครับ
นะฮะ
อืม
ตามหลักของเดโมแครตเลยเพราะว่าเดโมแครตเขาสมบูรณ์อ่ะก็คือว่าคนระดับกลางถึงบนเนี่ยเป็นเสรีชนเลย
อืม
แต่ว่าเสรีชนจะอยู่ได้ข้างล่างต้องแข็งแรงเขาเรียกว่าพีระมิดอ่ะเขาเดโมแครตเน้น
ครับ
bottom of pyramid เนี่ยที่ strong ที่แข็งแรงนะครับ
อืม ครับ ทำให้เศรษฐกิจข้างล่างแข็งแรงและทำให้ข้างบนแข็งแรงตาม
ครับ
ซึ่งจะต่างกับทรัมป์ทำข้างบนลงมาข้างล่าง
ครับเพราะฉะนั้นโรงงานอะไรที่ปิดไปหรือโรงงานอะไรที่เคยผลิต
ครับ
สามารถผลิตได้นะฮะของที่เป็น made in America
อืม
นะฮะหรือว่าจะ joint venture ร่วม partner กับใครเนี่ยจะเริ่มกลับมาเน้นตรงนี้ก็คือเขาจะ สนับสนุนให้คนในประเทศใช้สินค้า made in America มากขึ้น
นี่ไงมาพร้อมกันเลยนะจับลิขสิทธิ์ชาวบ้านเขาที่ปลอมแล้วตัวเองก็ผลิต
ครับ
Made in USA ขึ้นมา Made in อเมริกา
ครับ
ขายข้างนอกขายคนในประเทศด้วย
ครับ ก็แปลว่าไอ้ตัวนี้จิ๊กซอว์มันเกิดขึ้นละก็คือว่าเน้นสินค้าเน้น
ครับ
supply ของโลกอเมริกาขึ้นชื่อว่าเป็น
อืม
supply ของโลกอเมริกาเป็นประเทศที่สามารถจะผลิตสินค้าส่งให้ทั้งโลก
ครับ
15 ปีล่วงหน้า
อืม
ศักยภาพอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
คนจะเกิดมาไม่รู้กี่ล้านคนน่ะแต่อเมริกานะฮะก่อนยุคช่วงโควิดเนี่ยสามารถผลิตของให้คนทั้งโลก 15 ปีล่วงหน้าเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จะกลับมานะครับ
ครับ ครับมีอะไรอีก
เพราะฉะนั้น เขาส่งเสริมให้คนในประเทศใช้ Made in America
ครับ
ดังนั้นมันก็จะไปสอดมันก็แน่นอนครับไอ้ผลลัพธ์ก็คือว่าเขาก็จะลดในการนำเข้าสินค้า
อืม
อาจจะเป็นสินค้าที่ฟุ่มเฟือย
ครับ
นะฮะสินค้าที่เป็นแบรนด์ทั้งหลายที่ไม่ใช่ของอเมริกา
อืม
มันอาจจะเกิดการตั้งกำแพงภาษีไหม
รวมทั้งสินค้าของจีนเนี่ยนะค่อนข้างเยอะด้วย
ใช่ไหมครับ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นต่อมาครับ สินค้าของจีนพูดถึงเนี่ย
อืม
สินค้าของจีนในปัจจุบันคือสินค้าเทคโนโลยี
ครับ
หรือสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมผู้บริโภคของเขาอย่าง
อืม
TikTok
อ่ะ
TikTok ซึ่งบริษัทเป็นของจีน
ครับ
ซึ่งบริษัท subsidiary ของจีนเนี่ยนะฮะบริษัทสาขาของจีนเนี่ยที่ดูแล
อืม
TikTok ก็คือ ByteDance ซึ่งทรัมป์สิ่งที่น่ารักของทรัมป์อย่างหนึ่งนะมาเชียร์บอกว่าเอ้ยเฮ้ยไม่ได้นะTikTok เนี่ยจะมาอยู่บนผืนแผ่นดินอเมริกาไม่ได้มันดึงข้อมูลของคนไปเอ้ยเอ้ยเอกชนในบริษัทไหนก็ได้อยู่ช่วยไปซื้อไอ้
อืม
ByteDance สิ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในการเจรจานะฮะเห็นว่ามี 3-4 บริษัท
ซึ่งลักษณะนี้อเมริกันทำมาแล้วก็หัวเว่ยนะ
ครับ
ที่ทำให้บีบจนหัวเว่ยไม่สามารถใช้แอปพลิเคชันบางอย่างใช้
ใช่ ฮะ ครับ
Google ไม่ได้ใช้ Facebook ไม่ได้
ใช่
นี่คือลักษณะ
ไอ้ตรงนี้แหละที่ผมมองนี่แหละที่ผมมั่นใจ
อืม
ว่า ไบเดนยังจะคงตรงนี้ไว้อยู่
อืมครับอันนี้คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นบ้านเราก็จะกระทบกับนโยบายตรงนี้เหมือนกัน
นะ ครับ
เพราะถ้าเราไม่ปรับตัวกับนโยบายที่เขากำลังตั้งธงแบบนี้เราก็เหนื่อยนะ
ใช่ ครับเพราะฉะนั้นอันนั้นนั่นแหละในเรื่องของลิขสิทธิ์ใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งโอ้โหเราโดนแน่ๆเราโดนเยอะแน่ๆ
บ้านเราเรื่องลิขสิทธิ์ก็ต้องยอมรับ
เรื่อง intellectual property โดนแน่
เพราะเรามีทั้งอะไรนะก๊อปก๊อปปี้ มีทั้ง mirror กระจกมีทั้งก๊อปเกรดเอมี
ๆฮะ ครับ อ่า
ก๊อปเซินเจิ้นโอ้โหเรามีเราทุกก๊อปเราเก่งหมด
หมดเลยนะครับ ครับแล้วไม่ใช่โดยที่ไม่เฉพาะประเทศไทย
อันนี้กระทบแน่นอน ครับ
ประเทศเพื่อนบ้านเราก็เหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะว่า อเมริกาเรารู้แล้วนี่จะเป็นมุกมุกมุกอ้อมมุก soft มุกอ้อมอ้อมใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเขาจะกลับมาเดโมแครตจะกลับมาใช้มุกแบบนี้
อืม
คือพูดจาดูหล่อดูอะไรก็จริงแต่ว่าเขาจะดูแล้วเขาจะเหมือนเป็นมิตรกับทุกคนแต่ว่าเขาจะดูแล้วประเทศไหนเนี่ยที่เป็นประเทศที่เป็นพันธมิตรที่ดีกับสหรัฐอเมริกา
ครับ ครับ
แต่ว่าก็มีความขัดแย้งไกลๆไม่ได้ลงรอยจริงๆกับจีน
อืม อืม
เช่นตอนนี้เชื่อเลยว่าอย่างสมัยในยุคของโอบามาเนี่ยเขาจะส่งฮิลลารีเดินสายเลย
อืม
คราวนี้จะมีการส่งไบเดนจะส่งคนเดินสายละ
ครับ
อาจจะกัมมาลาเนี่ยแหละเพราะด้วยความเป็น อเมริกันนะครับสัญชาติอินเดียอย่างเงี้ยดังนั้นเราจะได้เห็นกัมมาลามาที่เวียดนาม
อืม ครับ
มาที่ฟิลิปปินส์เพราะว่าทั้งสองเนี่ยก็มีอะไรกับจีนเหมือนกัน
ครับ มาบ้านเราบ้างไหม
น่าจะมา
กำมะลาก็ชื่อเหมือนคนไทยเหมือนกันนะฮะน่าจะมาเมืองไทยบ้างนะ
ใช่ครับ มากาลาเอ้ยไม่ใช่นะ
กำมะลาครับกำมะลา
อ๋อกำลังมาลาไม่ใช่กำลังมากาลา
<laughs> ครับกำมะลาโอ้อาจารย์พาไปถึง
<laughs> กำมาลา
กะลาแลนด์อะไรนู่นเลยไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่สุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยปรากฏการณ์ที่เราจะเห็นกับโจไบเดนคือลักษณะคล้ายๆกับว่า
ออกเสียง ครับ
เราก็คงจะเจรจากัน
ครับ
เราก็คงค่อยๆพิจารณากันไป ตามหลักการ
ครับเราต้อง
แต่สุดท้าย
ขอดูข้อมูลก่อนตรงนี้
ขอดูข้อมูลก่อนค่อยๆคุยไปแต่สุดท้ายคุณพลาดเมื่อไหร่ผมกินรวบ
ครับ ใช่นะครับ
เชือดแบบนิ่มๆซึ่งอันนี้จีนเองก็กลัวนะ
ครับ
เพราะจีนก็ใช้นโยบายลักษณะของนิ่มๆค่อยๆซึมเหมือนกันถ้าอเมริกาย้อนสอนกลับมาจีนก็เหนื่อยเหมือนกัน
อืม เพราะถ้าเกิดมาฉะแรงๆอย่างทรัมป์เนี่ยเขาตั้งตัวได้เขารู้
อย่างทำ โอ้ เขาเรียกว่าเปิดหน้าชกมาเปิดหน้าชกมา
เขาเป็นประเทศนักรบอ่ะเขาเป็นประเทศนักรบอ่ะนะจีนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างในยุคทรัมป์เอาจริงๆแล้วเนี่ยการที่ทำมาอะไรเงี้ยนะ
ครับ อืม
China we cannot let China come to invade
อ่ะ
China, China, China. People say, oh, you don't like China. I like China. China.
แต่การที่ทรัมป์เนี่ยไปโจมตี สู้กับจีนอย่างชัดๆเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยฮะประเทศเพื่อนบ้าน
อืม อืม
นะของอเมริกาก็ได้อานิสงส์นะ
ครับ
เนื่องจากว่าอเมริกาเสียงหนัก
อืม
ประเทศอื่นๆเขาเฮ้ย ก็สามารถต่อรองได้เหมือนกันเอาจริงๆตอนนั้นเนี่ยมันก็ได้อานิสงส์ตรงนั้นนะฮะแต่พอมาเป็นมุก soft ๆแบบเนี้ย ไทยก็จะจริงๆก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นขนาดประเทศใหญ่เขายังใช้วิธี soft เลย
เรียกว่าอย่างภาษาที่โกบ้านผมเนี่ยเขาบอกว่าอเมริกาที่ว่าแน่เนี่ย
อ่า
คุยกับจีนเนี่ยจะต้อง soft จะต้อง
อืม
พี่จีน อาเฮียตีต้องค่อยๆคุย
ครับ
จะมาพงพังพงพังแบบทำไม่ได้
ครับ ครับเพราะจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยต่อให้เป็นสินค้าอเมริกันเองเอาจริงๆเนี่ย
อืม
ไม่สินค้าทั้งโลกเนี่ยมันก็ไปอยู่บนอาลีบาบา
ครับ อืม
บนลาซาด้า
ครับ
ตอนนี้ผมอยากจะได้ของอะไรจากที่ผมอยากจะได้ซอสของคนอเมริกัน
อ่ะ
ผมอยากจะได้ซอสของคนเวียดนามในอเมริกันในอเมริกา
ครับ อืม
มันก็ผ่านอาลีบาบา
ผมจะซื้อของที่อเมริกาผมซื้อผ่านอาลีบาบา
ฮะเพราะถึงแม้จะมีไอ้ Best Buy มี Amazon อะไรแต่มันช้า
ครับ
ส่งเนี่ยสู้อาลีบาบาไม่ได้ เพราะฉะนั้นในท่าทีหนึ่งเขาก็อยากจะเป็นพันธมิตรบนโลกออนไลน์เหมือนกันบนแพลตฟอร์ม
อืม ครับ อืม
ดังนั้นถ้าเรากลับมาดูอย่างในประเทศไทย
อืม
เรารู้อยู่แล้วครับว่าโดนกินเรียบฮะ
ครับ
โดนประเทศจีนกินเรียบเลยนะฮะ
อืม
ในอาลีบาบาลาซาด้านะครับช้อปปี้จากสิงคโปร์นะฮะแน่นอนผมเชื่อว่าจะมีแพลตฟอร์มเพิ่มขึ้นด้วย
อืม ครับ
จากอเมริกา
อืม
นะฮะถ้าไม่ใช่แพลตฟอร์มในการขายของแบบนี้ก็จะต้องเป็นแอปพลิเคชันใหม่
คือไม่ว่าจะแพลตฟอร์มอะไรแอปพลิเคชันอะไรก็ตามจากจีนหรือจากอเมริกาคนไทยเก่งครับ
ๆครับ
เก่งใช้ครับ
ใช่ใช่
เก่งใช้แต่
นะฮะ
ไม่ค่อยเก่งในการคิด
อ่า
สุดท้ายท้ายสุดสรุปนี้เรื่องล้อเลียนเยอะเกี่ยวกับโจไบเดนแล้วก็ทรัมป์เขาบอกว่าจีนกับอเมริกาจะคุยกันต่อไปนี้คุยกันแนบแน่น
อืม
มีการ์ตูนล้อ
อืม
ก็บอกว่าเป็นเพราะอะไรรู้ไหมอาจารย์เขาบอกโจไบเดนเนี่ยจริงๆแล้วมีเชื้อสายจีนนะ
คือทำไมฮะ อ๋อเออดูหน้าเขาแปลกๆอยู่แล้วหน้าเขาเหมือนกับมีเชื้อป่ะ
ไม่ใช่เลยไม่เกี่ยวกับหน้าตาเลยครับเป็นเรื่องล้อก็บอกว่าโจไบเดนเป็นลูกหลานของโจโฉ
อ่ะ โอ้โห
เพราะฉะนั้นก็เมื่อ
แค่ชื่อก็เหมือนกันแล้ว
มาโจโฉโจผีโจชัวอะไรก็ตามนี่คือตระกูลของโจไบเดนเพราะฉะนั้นคุยกับจีนไม่ยากอันนี้คือการ์ตูนเขามาล้อเลียนกันแต่เขาว่ากันว่ายุคนี้ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาถูกล้อเลียนเยอะนะ
โอ้โห อืม อืม
ตั้งแต่มิสเตอร์ทรัมป์เขา
อืม
ออกมาวงเว้งเลยการ์ตูนนิสก็เลยชอบออกมาล้อเลียน
เนี่ย parody เยอะมากเขาเรียกว่ามี parody มีล้อเลียนตลกล้อเลียนเยอะมาก
ครับสรุปแล้วท้ายสุดสุดท้ายแล้วอเมริกาวันนี้อยู่ในมือของโจไบเดนครับเพราะว่าอเมริกาวันนี้ทรัมป์นั้น down แล้ว
ดาวแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทรัมป์อัพแต่ว่าทรัมป์ดาว
ไม่ได้ทำ up ไม่ได้ทรัมป์ up ทรัมป์ down แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องจับตามองคือโจไบเดนซึ่งในฐานะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญของโลกคิดอย่างไรทีมเขาจะเดินอย่างไรหมากจะเดินอย่างไรนั้นสำคัญต่อทั่วโลกรวมทั้งเมืองไทยด้วยครับ
ครับเราก็จะอ่านเกมกลยุทธ์ของเขาไปเรื่อยๆด้วยกันนะฮะ
ครับและนี่คือทั้งหมดของคุยนอกกรอบ by News Indie
News Indie
กับดร. X ภคพลอนุฤทธิ์และผมดร.เหม่งพลพฤกษ์เหลืองจรัสครับกลับมาเจอกันใหม่ใน คลิปถัดไปครับสวัสดีครับ